โดน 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 วิ่งแล้ว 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 โดนปะ โดนปะ โดน โดน พรานยอดโดน อุ้ย ใหญ่ อุ้ย ในไซส์ โอ้โห ใส่สวยๆ สุดยอด ไซส์ใหญ่นะ นี่ นี่ อู้ อยากได้ตัวเท่าๆ นี้ นี่ยังใหญ่ หลุดมันต่อครับ พรานยอดหมานแต่เช้าเลยครับนั่นนะ ยิ่งเอา ยิ่งเอาเลย ลอยดีครับ มีแต่ใส่บิบๆ เลย บ่ทันได้ไปหมายปลา ปลาหมายอันทั้งบางปูเลยครับ เขามาในเมืองกะว่าที่เขามาหาหยังซื้อหยังกินครับนั่นน่ะ เขามาคลองในเมือง โอ้ย ลอยอลังการ โดนบ่ เหมือนโดนนะ โดนครับ โดน โดน ตัวบ่ใหญ่ หมู่โดนตรงไหน วันนี้ลอยดีครับมื้อนี้ ข้างทาง ใส่สวยครับ น่าจะเข้าหัว เข้าหัวอีหลี ตัวแดงเพ่งเลยครับ เหมือนจิตรลดาเลยนั่นน่ะ น่าจะลูกจิตรลดาครับ จิตรลดาหรือปลานิลครับผม ใส่งามๆ ครับ พรานยอดได้ไปครึ่งถุงพายแล้วนะน่าเอ้ย นี่ครับ ใส่ อื้อหือ ของเปื้อนเบิด โอ้โห เลือด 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 นี่ครับ นานาใส่ปลา ตามมาต่อครับผม <coughs> พานหยอดถือมาอีกแล้วครับ วิ่งถือมาเรื่อยๆไหนไซโอ้อย่างนั้นเลยเหรอพี่ โอ้โหขึ้นเยอะปะ
ต้องรอใจเย็นต้องรอใจเย็น
ขึ้นเยอะปะฝั่งนู้นอะ
ขึ้นของมันเอง มันขึ้นของมันเองเลย แล้วมันเห็นคนมันก็ลง
ไม่น่าเชื่อนะ
วันนี้ขึ้นจังอ่ะ
วันนี้ทำไมมันขึ้นจังวะ
ไม่ไหนแล้ว ถ้า ยิ่งฝนตกจะดูออกขึ้นเยอะ
เห็นเงาๆอยู่ลึกๆ โดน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  ดอกนี้โดนบ่ใหญ่ปานใดครับ นี่ครับ ใส่ปลาเข่าหลังพอดีเข่ากลางตัว ถือว่างามอยู่ครับหนาๆตัวมัน แต่ว่าลูกดอกเขามัน บ่ค่อยปานใด ดอกอยากเซลล์ๆแหน่จักหน่อยนี่ครับหนาๆมานมานมานครับ ตามกันต่อครับ พี่ต้องเล็งดีๆ
บอมบอมบอมเร็ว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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปถูกเลย
ยิงยิงยิงแล้วช่วยยิง
ไหนตัวทีตัวที
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล็ง โดน ใจเย็นนะอย่าเพิ่งดึงนะถ้าไม่โดนอ่ะ
ต่ำด้วยนะ ลอยหรือสองตัว
เห็นไหมนั่นร้อยอยู่นั่น
เดี๋ยวมันหันหน้า
ลอยลำนะ
ไม่เงยหันหน้า
เอายิงมา หันหน้าก็ดู
ข้าม
ข้ามหลัง
เร็วเร็วพี่ยอดยังอยู่ ข้ามหมดเลยนี่นี่นี่ตัวกลางนี่
ตัวใหญ่มุดเข้าไปในนี้แล้ว
เราต่ำเลย ของเรารอดเนี่ย
ผมข้าม
นั่นลอยกลางหนองสองตัว
กลางน้องนั่น ใส่สวยตัวใหญ่ไปแล้ว
หันข้างเลยหันข้างเลย
หันข้างแล้วสองตัวเลยเร็วเร็วเร็ว
หันข้างเลยหันข้างเลย
โอ้โหหัวแตก
ข้ามหลัง
ข้ามข้าม
ลูกมันเหินขึ้น
ลูกไอ้ลูกเหิน
ลูกดอกคือมัน
ลูกมันบอกแล้วว่าลูกมันบิน
กินได้ เยอะมากเกินไงวะ
ผมยิงคุมเรียงน้ำเค็มไม่ลงเลยลูกอ่ะ ข้ามคลอง
ไม่เจอกระพงมั้ง
ไม่เจอลุ้นเลยไม่เจอกระพงเลย
โดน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  โดนโดน นี่ครับใส่ปลา ปลาน้ำแห้งครับ เลาะริมทาง คอนกรีต ใส่ แต่ว่า ตัวจอยๆครับปลามันน้ำมันแห้ง จากตัวที่เท่าใดแล้วครับบ่ได้นับเลยมื้อนี้ บ่ค่อยหมานครับโดนๆเห็นเทื่อนึง นี่ครับ ไปนานาตามกันต่อครับผมหมานอยู่หมานอยู่ ไหนให้นานาดูหน่อยนี่นานาปลาขางทางใครจะเชื่อว่าไม่หลุนนี่ ยิงรอดเกือบรอดเนาะ
เกือบเลยแล้วมันมองเห็นหน่อยๆเห็นตรงหัวหน่อยๆ
เดี๋ยวผมนั่งเฝ้าอยู่แถวๆนี้
ดู
เอ้า
ปลาเนี่ย
นี่ของผมนะจำได้อยู่คนละไซส์เลย
เดี๋ยวไปอีกตัวนึงอยู่นะ เดี๋ยวเวียนไปเวียนมาก่อน
ของผมป้ายนั่นนะ ป้ายปลาแก่ ไป ตามต่อครับ โอ้โหตัวเท่านี้ โอ้โหเบิ้งตัวซ้ำนี่
กำลังทอด
โอ้ทอดยังไม่อิ่มเลยพี่ นานาเบิ้ง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวนิดเดียวเองพี่ยอด
เห็นหลายตัว
ตัวไม่ใหญ่
ตัวจุดเฮ้ยถือว่าใช้ได้เนอะตัวใช้เนอะ
ใส่นี่ครับนั่นน่ะ นี่เรามายิงอะไรกันนี่เรามายิงลูกปลานิลเหรอ ฮะลูกพี่ แต่มันอ้วนนะ
มันใหญ่ ใหญ่ไปไหนหมดวะ
ไปตามกันต่อไปที่อื่นไปหาตัวใหญ่ๆนี่จำได้ใช่ไหมปลาเนี่ยของผมเล็กกว่าของพี่นะ
เฮ้ยเด็ดเด็ด
ฝนตกครับนานาฝนตกเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ถ่ายครับแบตกล้องเบิดนี่ครับปลาร่วมเอาพี่ยอดเอาอันนี้มือเสาครับในถุงนี่ ปลามือเสาอันนี้ล่าสุดครับ นี่ปลามือเสา เทใส่ในนี้เลยไหมของเราอ่ะ
โอเคก็ได้แล้วเหรอ
ประมาณ10 กว่าโลครับนั่นน่ะ วางดูพี่ นี่ครับนั่นน่ะ ปลารวม10 กว่าโลครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนั่นน่ะ ขออภัยเลยที่คลิปบ่ได้ถ่ายกับกล่องอาจจะเบิ่งยากแน่ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยครับขอบคุณครับ โดนมะเนี่ยโดนมะเนี่ย เอาโดน โดน โดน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  วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว ปลาคอใหญ่ จิบ ว่าแล้วมึงต้องจิบอีก อุ้ยอุ้ย โดนมึงไหนวะ โดนมึงไหนวะ อุ้ยเลนกระจาย โดนมึงไหนวะ โดนมึงไหนวะ โอ้ยบุ้งหัวโดนมึงไหนบ่กล้าฟื้นครับนั่นน่ะ ใส่สวยอยู่ โอ้ น่าจะโดนเต็มอยู่ครับ โอ้ยอมได้แล้วล่ะ น่าจะโดนหาง เกือบโลครับนั่นน่ะ เอาปืนไว้เครื่องนี้ก่อน ช่อนใหญ่อ่างกลางเมือง ลอย เรียบร้อย เรียบร้อยครับนาน่า โลกว่าแน่นอนครับโดนหาง จิตรดาไซโลเพนะจุ้ยเออ นี่ครับนั่นน่ะ ใส่ครับผม เทียบกับกระบอกครับ โลกว่าได้ ประมาณโล3โล4ได้นั่นน่ะ นี่ครับเข่าหาง อยู่ได้ยังไงกับบุหูแลนปี๊ดเลยครับ ใหญ่ใส่ได้ครับนั่นน่ะ มานเดี๋ยวตามกันโตครับ อุ้ยเมื่อยเอาการอยู่ โดนครับโดนนั่นน่ะโดน
ดำน้ำ ดำน้ำดีเว้ย
ลูกดอกดำน้ำดีจัด
ทำเผื่อลูก เพราะว่าทำเผื่อลูก
ผมไปหาเหล็กให้ลูกพี่ด้วยนะ
เดี๋ยวผมไปทำเย็นนี้ โอ้ยไซส์
ไปไหน
อุ้ย
โอ้ยใส่หน่วย
แม่งมองเห็นไกลๆตัวเล็กนิดเดียว
โอ้ อยู่ลึกนั่นน่ะ
ลึก
ดำดีเว้ย ดอกก็ยาวเลยเว้ย
แน่นจัด
โดนครับนาโดน หมายบ่อร้าง บ่อร้าง
บ่อร้างข้างทาง
บ่อร้างข้างทางครับ ใส่เครื่องกิโลแน่นอนครับผม บ่ได้เปิดตอนยิง
คนดูก็เซ็งกันเนาะ
ใช่
ไม่เหลือตอนยิง
ไม่ได้เปิดตอนยิงเซ็งจัดเลย เฮ้พี่ได้ปลาปริศนามาปลาอะไรเอ่ย บอครับนานาเดี๋ยวให้เป็นรุ่นตอนปิดคลิปครับผม ผิดคิวครับปลาผิดคิวไปเอาปลาไปเก็บก่อน ไปพี่ เดี๋ยวเดินดูแถวนี้ขึ้นยังขึ้นยัง นู่น
โอ้โห
เร็ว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 
ไม่ยิงถึงไหมน่ะ
ถึง โอ้โหพี่เผื่อไป
ลูกพี่อยู่ไหน
พี่เยอะพี่จุ้ยมา เร็วเร็ว ปลานิลใหญ่
ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยเป็นฝูง
เป็นฝูงไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ยิงไม่ถูก มันจับฝูงกันนะเห็นเหงือกขาวเลย ดู
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มามันออกขวาไปแล้ว
เดี๋ยวมันก็จับกลุ่มกันทางนี้
ตามมาตัวครับนั่นน่ะ โดน โดนดอกนี่โดน โดน โดนครับ ยิ่งไกลจัด โดนครับนั่นน่ะ
ของผมมาดำดีโดนไม้
ของผมดำดีกว่าอีกยิงนั่นไหนโดนไม้นัดนั้นเลย
มาคนละแบบมันสมควรน่าจะเหลือเนาะถ้าไม่โดนไม้
นี่ครับนั่นน่ะ ตัวอ้วนตับเลย ใส่งามครับฝนกับสีมาเลย ไปตามกันโตครับมือนี้มาแล้ว เห็นเงาเงา เห็นเงาเงา เห็นเงาเงาครับนั่นน่ะ นู่นนู่นฝั่งนู่นน่ะมาเยอะถ้ามาไซส์ใหญ่ๆเลย ฝั่งนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ตรงนี้ด้วย
แดดไม่ค่อยออกไงวันเนี้ย ยิงยากไปหน่อย โดน โดนครับ โดน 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 โดนครับนั่นน่ะ ตัวใหญ่ครับ ตัวเหลืองๆตัวที่สาม นี่ครับนั่นน่ะ ตัวที่สามของเรา เข่ากลางข้อ นี่ครับนั่นน่ะตัวที่สาม โดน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  โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ตัวที่สี่ บ่ใหญ่บ่ใหญ่บ่ใหญ่ ตัวบ่ใหญ่ครับนั่นน่ะ <coughs> ตัวที่สี่ ตัวบ่ใหญ่ครับปลาจอยครับนั่นน่ะปลาธรรมชาติ เห็นเงาเงาอยู่ใต้น้ำครับ สัตว์เบิด บ่สน เล็กบ่เล็กยิ่งถือเบิดครับ ทีมงานละ ของน้าจุ้ยอะ <laughs> ของใครอะ
เร็ว
ตัวน้อยเดียว
ก็ตัวใหญ่ก็ตัวเล็ก
เขายิงแต่ตัวใหญ่ๆนะจุ้ยยิงมาทำไมตัวเท่านั้นน่ะอักมันอยู่ลึกแบบติดพื้นเลย ยิงงัดจากพื้นขึ้นมาเลย โดน
โอ้มันโอ้
ตายมึง
โอ้สั่งได้ อยู่แล้วก็
5 นัด 5 ตัว
ลูกดอกนี้เหรอ ทำให้ลูกอ่ะ
มาลึกแค่ไหนก็ตาย5 นัด
เดี๋ยว
5 ตัว
ทำให้ลูกหน่อยบ้างๆนะ อะไรบ้าง
ดูคนทำ
ทำผมลูก ดอกเล็กไง
จุดตายเลย
ผมว่า ผมได้ตัวนะ
นี่ครับนั่นน่ะมุดขึ้นมาจากดินเลยครับขุดขึ้นมาจากดินเลยตัวใหญ่ครับ
เล็ก เล็กสุดเล็กสุด
นี่ตัวหนึ่ง
แดงโล่เลย
แดงโล่เลยยิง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  สองตัวมาคู่ โอ้โหแม่งยิงตัวเล็กแล้วตัวใหญ่มา นี่กำลังล่องมาขวากำลังล่องมาทางขวา
ยิงถูกนะ ลงเข้าไว้
นี่ครับนั่นน่ะเมื่อกี้ได้ขึ้นมาตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ครับ นี่ครับทีมงานมาร่วมตัวกันแหละปืนไปไหนกันหมดแล้วพวก
ทีมงานแห้วอะ
ไม่แห้วเดี๋ยวผมยิงให้ดูอีก
ไม่แห้วได้ตัวตามนี้ ตัวเล็กสุด
ปลาอย่างเยอะยิงยังไงให้แห้วกัน บ่ค่อยขึ้นแล้วครับนั่นน่ะอุ้ยน่ะจุยยิงอยู่ทั้งพุ่น เดี๋ยวอัน โดนเปล่าโดนเปล่า น้าจุยโดนแล้วครับ เดี๋ยวอีกสักพักเข้ากับไปละ ย้ายไม้ไปเบิ้งไม้เด็ดๆกว่านี้ครับอาจจะมีไม้เด็ดกว่านี้ อย่าลืมติดตามรับชมให้จบด้วยครับนั่นน่ะมีเซอร์ไพรส์ไปถ่ายคลิปกับผมตอนสรุปผลงานรวม บอกเลยว่ามีปลาแปลกครับวันนี้ ไปครับ บรรยากาศครับนั่นน่ะบ่อขางทางบ่อพัก ซัดนะจุ้ยซัดนะจุ้ยสิซัดแล้ว บับโดนไหม โอ้โห
นี่ดูสวยปลาหลุมดูสวย
นี่ครับนั่นน่ะ โอ้ขางทางครับ
หมายวิ่ง
<laughs> นี่ครับไม้ขางทางแบบนี้เลยครับนั่นน่ะ
ข้างทางเลยครับครับ
นี่ครับขางทาง ยิ่งในตลอดแนวครับทางนี้ นี่ครับ ครับนั่นน่ะ นี่มินิเฮาครับพ่อได้หมานครับวันนี้เดี๋ยวไปเจอกันตอนสรุปผลงานครับผมไป มันครับนี่ครับทีมงาน
รอดอยู่คนเดียว
ยางเลาะยิง นี่ครับผม
ตัวนี้กด
ปลาร่วมว้าของได้จุยได้4โตครับที่5โตพี่ครับของเฮา ของเงิน นี่ที่บอกว่าปลาเสือไผ่ครับนั่นน่ะนี่ พิษคิวครับผม ปลาพงครับหมายธรรมชาติข้างทางครับผม นี่ปลาโคใหญ่ครับนี่ก็ปลานิ่น ได้บ่หลายครับนั่นน่ะแต่ว่าหมานอยู่ นี่ครับผมนี่อาจุยครับ ถือแตงกันคนละหาหกแม่ครับมื้อนี้
4 นาที14โอ้ย
นี่ขาบวมแขนบวมเบิดครับนั่นน่ะ
วันนี้เจอเตทั้งวันนะ
สุดยอดครับผม ครับผมคันนั้นชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำครับนั่นน่ะ แล้วก็ฝากติดตาม EP ต่อไปนำอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อจะ คลิปจะได้แจ้งเตือนก่อนไหนครับนั่นน่ะ
เนี่ย ถ่ายรูปไป
ไอเรียงถ่ายรูปก่อนก็ได้
ถ่ายไปขิง
ครับผม
ถ่ายไปขิง
สำหรับมื้อนี้ก็คงไม่มีหยังหลายแล้วครับนอกจากเข้ามาขอบคุณเดี๋ยวไปตามติดต่อล่ะไปติดตาม EP ต่อไปกันเลยครับนั่นน่ะว่า
อ๋อส่งมาแล้วนี่ว่า
จะมาหรือบ่มาเฮาสิไปยิงปลายังครับไปกันเลยครับผม ขอบคุณครับ